สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่วัดภูเขาทองหรือวัดสระเกศตามที่ทุกคนเคยได้ยินกันนะ ซึ่งช่วงนี้เขากำลังมีประเพณีห่มผ้าแดง ปีนี้นะคะจะจัดขึ้นตรงกับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกา ใครร่วมก็สามารถมาเขียนชื่อบนผ้าแดงได้กันจนถึงวันที่ สิบเก้า นะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเขียนชื่อบนผ้าแดงค่ะ ซึ่งประเพณีนี้ก็จะมีจัดขึ้นกันในทุกๆปี หลังจากเขียนชื่อเสร็จแล้วก็กำลังจะเดินขึ้นไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุข้างบนยอดภูเขาทอง บันไดทั้งหมดมีทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ ขั้น ซึ่งบรรยากาศก็จะมีต้นไม้ตอนที่เราไปเป็นช่วงเวลาตอนเย็น แดดไม่ร้อนลมเย็นนะคะ ช่วงนี้เหมาะกับการขึ้นสักการะมากเลยค่ะ งานห่มผ้าแดงภูเขาทอง เป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เชื่อกันว่าถ้าได้ห่มผ้าแดงพระธาตุจะสามารถสร้างอานุภาพได้ และทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลาย โดยสีแดงเป็นสีมงคล แห่งความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต แล้วตอนนี้ก็คือเราเดินทางมาถึงครึ่งทางแวะถ่ายรูป จังหวะนี้คือฟ้าสวยมากค่ะ อันนี้เราก็กำลังเดินขึ้นไปต่อ คือบันไดมันไม่ได้ชันมากเดินง่ายนะคะ วัดภูเขาทอง เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาโดยประมาณ และตรงนี้ก็มีระฆังให้ตีกันอีกรอบนะคะ ดูนะมีคนเดินเหนื่อยไปละ ดูสภาพ การมาขึ้นช่วงเย็นนะ นอกจากจะไม่ร้อนแล้ว ยังได้วิวสวยๆ ท้องฟ้าสวยๆ แล้วก็แวะถ่ายรูปกันนิดนึงก่อนที่จะขึ้นไปทางขึ้นสวรรค์ Way Up ตรงทางขึ้นช่วงนี้จะชันนิดนึง ทุกคนต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะ เพราะว่าระวังหัวโขกด้วย ขึ้นมาถึงแล้ว และนอกจากนี้วัดภูเขาทองยังมีความเชื่อในเรื่องของสะดือเมือง สำหรับใครที่ต้องการจะขอพรเรื่องการขายที่ต้องการมีที่ดิน แนะนำให้มาขอพรกันที่นี่เชื่อกันว่าการมาขอพรที่หมุดสะดือเมือง จะช่วยทำให้สมหวังในเรื่องของการเจรจาค้าขายและการขายที่ และภาพนี้ก็จะเป็นภาพตอนเราลง ซึ่งเห็นไหมคะว่าท้องฟ้ามันสวยก็คือคนมันไม่ได้แน่นมาก คนก็ค่อยๆเดินกันไปเรื่อยๆแวะถ่ายรูปชิลๆ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังจากที่เราลงมาแล้วเราก็จะมาแวะถ่ายคลิปถ่ายรูปตรงด้านข้าง ซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถเห็นมุมองศาตัวยอดภูเขาทองได้อีกมุมหนึ่งด้วย เป็นยังไงบ้างคะ เดินขึ้นไม่เหนื่อยอย่างที่คิดเลยใช่ไหม สำหรับใครที่มีเวลาก็สามารถมาแวะสักการะกันได้นะคะ เขาเปิดจนถึงหนึ่งทุ่มเลย สำหรับการเดินทางก็รถเมล์สามารถผ่านหรือจะนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาต่อรถเมล์ก็ได้ค่ะ การเดินทางสะดวกคนไม่เยอะด้วยนะคะ สำหรับตอนเย็น หรือถ้าใครไม่สะดวกจะมาตอนกลางวันก็ได้นะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปนะ วันนี้สวัสดีค่ะ